เอาเส้นเล็ก2อย่างครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน วันนี้เราเปิดคลิปกันที่ท่าเรือสะพานพุทธนะ แล้วก็แพนมาทางด้าน ซ้ายมือเรานะ ข้างหน้าเราตอนนี้คือสะพานพระปกเกล้านะครับผม แล้วก็ด้านหน้าเราตอนนี้ก็จะเป็นเรือลากจูงนะ ด้านหน้าเราที่มองเห็นณตอนนี้นะครับคือสะพานพุทธนะ ขณะนี้เวลา 17:30 น.นะครับการโดยสารของบ้านเรานะก็จะมีทั้งรถ ทั้งเรือ ทั้งรถไฟใต้ดินบนดินนะครับ ด้านหน้าเราที่เห็นนะตอนนี้นะครับคือ ตอนนั้นก็จะเป็นวิหาร วัดกัลยานะครับปี 2025 นะครับ กับปี 2024 มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงแตกต่างไปจากที่เราเดินนะครับ ข้างหน้าเราตอนนี้ก็จะเป็นเรือ White Orchid River Cruise นะ บ้านเราก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เขาเรียก Land of Smile นะครับดินแดนแห่งรอยยิ้มก็จะนักท่องเที่ยวก็จะมีทั้งชาวเอเชียและ ชาวตะวันตกนะฮะโอเคเดี๋ยวพาขึ้นด้านบนนะ ข้างหน้าเราตอนนี้ก็คือท่าเรือสะพานพุทธนะครับของกรมเจ้าท่าเป็นผู้ดูแลอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมบริเวณ สะพานพุทธนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2568 นะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมไหมเดี๋ยวพาไปชมบริเวณด้านบนกันครับ ข้างหน้าที่เราเห็นตอนนี้คือสะพานพระพุทธยอดฟ้า สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2475 นะครับ ตรงที่เราอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์คที่มีนักท่องเที่ยวประชาชนมาถ่ายรูปนะครับ ขณะนี้เราอยู่บนสะพาน พุทธนะครับ แล้วด้านหน้าเราคือสะพานพระปกเกล้านะฮะ ของข้างหน้าเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คนะครับ ก็จะมีและอีกนี่ฝั่งหนึ่งก็จะมีประชาชนนะครับ ก็หลังจากเลิกทำงานทำการนะก็จะมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ก็จะเป็นแลนด์มาร์คที่ มีผู้คนนะครับมาพักผ่อนมาพูดคุยนะครับกันอยู่เรื่อยๆนะ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะ บริเวณด้านล่างนะครับของแม่น้ำเจ้าพระยาที่เราอยู่ณตอนนี้ก็จะมีเรือชนิดต่างๆนะครับ วิ่งไปวิ่งมานะครับ ก็ยังเป็นการสัญจรที่เป็นที่นิยม ก็ยังเป็นการสัญจรทางน้ำที่มีการใช้งานอยู่กัน เต็มรูปแบบนะ ทั้งก็มีเรือโยงนะครับสำหรับขนส่งสินค้า เรือโดยสาร เรือสำหรับนักท่องเที่ยวของโรงแรมต่างๆนะครับ ที่ รับนักท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะครับผม ตรงที่เราเห็นก็จะเป็นบริเวณนี่คือด้านในกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็แพนมาด้าน ขวามือนะก็อยู่ในตรงนี้ที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นอยู่ในเขตของ ธนบุรีนะ โอเคครับเดี๋ยวพาเดินไปก่อนนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะพาเดิน ไปชมบริเวณปากคลองตลาดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพา ลงไปด้านล่างเดินไปอีกที่หนึ่งนะ
ถ่ายไปแล้ว19 ลูกเลย
ข้างหน้าเราตอนนี้ก็จะมีเรือโยงนะครับตอนนี้กำลัง ขนทรายนะครับ ก็จะมีส่วนมากนะครับที่เป็นลักษณะของเรือโยงก็จะเป็นการมีเรือขนอิฐหินปูนทรายนะครับสำหรับการก่อสร้างนะครับผม สำหรับเรือโยงนะครับก็จะมีเรือลาก คันหนึ่งอยู่ด้านลำหนึ่งด้านหน้านะ ก็จะมีสำหรับเรือโยงนะก็จะมีลำหนึ่งลากอยู่ด้านหน้าแล้วก็จะมี อีกลำหนึ่งนะครับคอยคัดหลังเพื่อที่บังคับ ให้ไปตามทิศทางที่ เรือโยงลำแรกลากนะครับเพราะว่าช่วงนี้กระแสน้ำค่อนข้างจะแรงนะ ข้างหน้าเราตอนนี้ก็จะเป็นเรือ Royal Galaxy Cruise นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดิน ลงจากนี้ไปดูฝั่งนะฮะดูความสวยงาม วัดวาอารามนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมบริเวณปากคลองตลาดนะ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันอีกฝั่งเลยนะครับ ตรงนี้ที่เรากำลังจะเดินไปนะ เราเคยมาทำคลิปวิดีโอช่วงวิกฤตเจ้าพระยานะนั่นน่ะ บริเวณที่เราจะเดินไปนะ ก็จะเป็นช่วงกลางสะพานพุทธนะครับ แล้วก็แพน มาด้านซ้ายมือนะครับ ด้านหน้าที่เราเห็นตอนนี้นะครับ ตรงนี้อันนี้คือวัดกัลยานะ แล้วก็แพนฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือช่วงบริเวณนี้คือวัดอรุณนะครับ เดี๋ยวยังไงเราหลังจากที่ลงจากสะพานพุทธนะ เดี๋ยวจะพาไปเดินปากคลองตลาดนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คสำหรับนักท่องเที่ยวประชาชน ทั่วไปนะฮะ มาถ่ายรูปเซลฟี่นะเพราะเป็นจุด ที่สวยครับผม ยิ่งช่วงตะวันจะลับขอบฟ้านี่ บรรยากาศ สวยงามนะครับ ช่วงนี้นะครับก็สอง แสงสีทองแสงสุดท้ายรับขอบฟ้าก็จะเป็นบรรยากาศ บนสะพานพุทธเป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับ เป็นแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยว ประชาชนทั่วไปได้มาถ่ายรูปมาเซลฟี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเราไปเดิน ปากคลองตลาดนะ ตอนนี้เราอยู่ป้ายพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะป้าย เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันด้านล่างนะ เดี๋ยวพาไปเดินคลองตลาดนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านล่างนะ ตรง เมื่อก่อนจะตรงที่เราเดินผ่านมานะจะเป็น ท่าจอดรถของสาย8นะครับ แต่ตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลง หลายสิ่งหลายอย่างมีการเปลี่ยนแปลงนะยังไงก็เราเดินไปเรื่อยๆนะ ไปดูบรรยากาศช่วงเย็นของ ปากคลองตลาดนะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างสำหรับบรรยากาศช่วงเย็นก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวประมาณสักใช้เวลาน่าจะประมาณอีก 2-3 ชั่วโมงก็จะมีรถ วิ่ง ส่งดอกไม้จากต่างจังหวัดนะเข้ามาในกรุงเทพหรือตรงปากคลองตลาดนะครับ
จีน่าจีน่าที่
ตรงข้ามนะครับข้างหน้าที่เราเห็นนั้นก็จะเป็น วัดเลียบนะ ทางออกก็จะวัดเลียบนะครับที่จะไปสวนโรงเรียนสวนกุหลาบนะเดี๋ยวยังไงด้านนี้ฝั่งตรงข้ามแต่เราจะเดินฝั่งนี้นะครับ เสน่ห์ของปากคลองตลาดก็จะมองให้มีให้เห็นนะครับก็สวยงาม ช่วงนี้ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะครับก็ เริ่มตั้งโต๊ะสำหรับรอรับ พวก ดอกไม้จากต่างจังหวัดนะ แหล่งที่ปลูกดอกไม้เยอะที่สุดก็น่าจะเป็นแถวนครปฐมนะครับ ประเภท ดอกดาวเรือง ดอกรักอะไรประมาณนี้นะครับ ยังไงเราจะเดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับ มนต์เสน่ห์ของ ปากคลองตลาดก็จะประมาณนี้ครับเมื่อก่อน ก็การจัดระเบียบก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะก็ พวก ดอกไม้อะไรจะเยอะมากกว่านี้เยอะมากเลยครับ ตรงนี้น่าจะมี จัดงานนะครับเดินกิน on the street นะ น่าสนใจนะครับยังไงเรา เดี๋ยวเราแวะ กิน
ใช่ปะ ที่ยอมมันใช่ปะ
อ๋อตอนนี้รู้สึกเขาจะจัดงานนะครับ จัดงาน เดินกิน on the street ยังไงเรา แวะไปกินก๋วยเตี๋ยว ชามใหญ่กันดีกว่านะครับ ก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่มากเลย โอเคเดี๋ยวยังไงเราแวะกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่านะ รู้สึกจะเห็นชามใหญ่มากเลย เดี๋ยวแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ ตรงที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นชุดเครื่องปรุงนะ ก็จะมีช้อนมีตะเกียบแล้วก็มีชุดเครื่องปรุงให้นะ วันนี้รู้สึกว่าแถวจะยาวมากๆเลยนะ
น่าจะได้นะ
หน้านี่คือรายการไก่ ละมังนะก็จะมี1อย่าง50 บาท ตามราคาตามนี้เลยนะครับ นี่เลยครับก๋วยเตี๋ยวเรา ชามที่เรากินตอนนี้50 บาทนะก็จะมีเลือดมีน่องก็ราคาก็ตามที่บอกนะ เส้นก๋วยเตี๋ยวนะก็โอ้โหใหญ่มากเลย ตอนนี้เราอยู่หน้าองค์การตลาดตลาดกลางปากและตลาดมาปากคลองตลาดนะ ตรงกระถาง โอเคครับ เราก็ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว และท้ายคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ